พี่สมชัยมองต่ายนะคะ
ครับ
ค่ะถามถึงเรื่องการเปิด BBC บน Facebook BBC ไทยในฐานะเป็นอดีตผู้อำนวยการโต๊ะภาษาไทยอะค่ะผอ.ทราบพี่สมชัยทราบเรื่องมาก่อนหรือเปล่าคะ
เขาโทรศัพท์มาแจ้งให้ทราบนะครับประมาณสัก 4-5 วันก่อนที่จะประกาศแล้วก็ขอบอกว่า embargo นะฮะไม่ให้พูดทางสื่อแล้วก็รอให้ทางนั้นเขาเปิดตัวก่อนแล้วถ้าจะพูดเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่า ก็รับปากกันไว้แล้วก็รอดูแล้วก็ปรากฏว่าที่เปิดตัวมาก็เป็นที่รู้สึกเป็นมีเสียงตอบรับค่อนข้างเยอะนะครับ BBC ภาคภาษาไทยเปิด Facebook ขึ้นมา จะน่าสังเกตว่าตอนนี้ทาง BBC เนี่ยก็จะมีแนวโน้มมาทางด้านโซเชียลมีเดียค่อนข้างมากนะครับ
อืมค่ะอันนี้เคยเกิดขึ้นกับโต๊ะอื่นๆที่เคยถูกปิดไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
ครับคือตอนที่เขาปิดภาคภาษาไทยเมื่อปี 2006 นะครับทางทีมงานของ BBC เองก็พูดก็ชี้แจงกับฝ่ายบริหารว่าน่าจะเปิดเป็นออนไลน์ไว้ก่อนเพื่อจะให้มีความสืบเนื่อง เนื่องจากเราก็บอกว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีเสถียรภาพทางการเมืองจริงๆ แล้วก็ที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยก็ยังไม่จริงเท่าไหร่นะครับไม่ได้ครบ 100% ก็แต่ทางนั้นเขาตัดงบประมาณแน่นอนชัดเจนก็เลยต้องยอมตามนั้นแล้วก็เลยเลิกล้มความคิดนี้ไป
อืม
แต่ว่าผมคิดว่าสถานการณ์ทางการเมืองในเมืองไทยเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างที่ทาง BBC คิดว่าน่าจะเอาสื่อกลับมาใหม่ทีนี้ในรูปแบบเดิมคงไม่ได้เพราะว่าในยุคนี้ใครจะมาฟังวิทยุแบบนั้นเนี่ยมันคงไม่ค่อยมีมากนะครับแต่ว่าการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นทางออกอีกทางหนึ่งซึ่ง ผลดีอย่างหนึ่งคือไม่ได้ต้องลงทุนมากเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีบุคลากรที่มีความมีทักษะมีความรู้ความสามารถก็เข้ามาทำงานได้ทันทีครับ
ค่ะ ในมุมมองของผู้ที่เคยบริหารโต๊ะภาษาไทยมาก่อนเนี่ยพอเห็นเขาผันจากการออกอากาศทางวิทยุมีเว็บมาเป็นบนโซเชียลมีเดียค่ะคิดว่ามันจะมีข้อดีข้อแตกต่างจากในอดีตที่เคยทำยังไงคะ
ครับโดยเนื้อหาคอนเทนต์จะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับแต่ว่าแพลตฟอร์มมันต่างเพราะว่า พฤติกรรมผู้บริโภคสื่อเปลี่ยนไปเยอะแล้วถ้าดูตัวเลขคนที่ใช้ Facebook ในประเทศไทยเกือบประมาณ22ล้านใช่ไหม Account ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นการเข้าถึงกลุ่มคนเนี่ยจะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ได้กว้างมากกว่าระบบเดิมซึ่งใช้ระบบวิทยุ
อืม
แล้วก็ทาง BBC เองโดยนโยบายโดยภาพรวมแล้วเนี่ยหลายๆภาษาที่เป็นภาษาต่างประเทศที่เคยออกวิทยุเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เลิกเกือบจะเป็นส่วนใหญ่แล้วแล้วก็มาใช้ถ้าไม่ออกไปทางโทรทัศน์ก็จะออกมาทางโซเชียลมีเดีย
อืม
หรือว่าออนไลน์เพราะว่า เทคโนโลยีเปลี่ยนไปเยอะแล้วคนที่รับสารเนี่ยก็เปลี่ยนวิธีการ ใช้สื่อนะครับก็เปลี่ยนไปตามนั้น ถ้าเผื่อว่าเขาไม่ปรับตัวเนี่ยก็จะ กลับเข้าไปสู่สภาพเดิมคือไม่สามารถที่จะเผยแพร่คอนเทนต์ออกมาได้
อืม
ได้กว้างขวางการใช้โซเชียลมีเดียครั้งนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย BBC ภาคภาษาไทยเนี่ยมีเสียงตอบรับค่อนข้างมาก
อืม
แล้วก็ได้ยอมเป็นที่ยอมรับนับถือในระดับ
อืม
ผู้บริหารประเทศด้วยนะครับได้สัมภาษณ์ ผู้กำกับนโยบายของคสช.หลายท่านเหมือนกันที่เวลามีประเด็นที่เขาอยากจะสอบถามก็ทางฝ่ายไทยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ค่ะคือคนก็มองว่าอ่ะอ๋อโอเคเปิด Facebook ง่าย เราจะเปิดสำนักข่าวแบบที่ BBC ทำได้ไหมคือมันมีความต่างกันตรงไหนกับคนทั่วไปที่อยากจะมาเปิดเว็บไซต์ข่าวเปิด Facebook ข่าวอะค่ะ
เปิดคือทาง BBC เขาหนึ่งความเป็นมีมาตรฐานนะครับแล้วก็เขาใช้กรอบ จรรยาบรรณที่ประกาศแน่ชัดแล้วก็ มีผลงานที่ปรากฏชัดเป็นที่ยอมรับนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องอีกอันหนึ่งอันที่สองก็คือว่าเนื่องจากสื่อในประเทศไทยยังถูกภาวะการควบคุมอยู่นะครับแม้กระทั่งคำประกาศของคสช. 2-3 ฉบับที่แล้วตอนหลังก็มีการปรับแก้เนี่ยก็แสดงเห็นว่าเสรีภาพสื่อในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ครบ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกอันหนึ่งที่ทาง BBC ก็คิดว่าน่าจะ offer แหล่งข้อมูลข่าวสารอีกทางหนึ่งที่ไม่ถูกกฎหมายหรือกฎ อัยการศึกควบคุมดูแลซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาพที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ให้เห็นความรู้สึกที่มันเป็นภาพจริงขึ้นมาได้มากกว่าครับ
ค่ะ ตอนนี้นี่คนที่อยู่เบื้องหลังข่าวอะค่ะถ้าจะสามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นกลุ่มไหนหรือเป็นกลุ่มเดิมของ BBC ภาษาไทยเดิมไหมอะค่ะ
เท่าที่ฟังเสียงสัมภาษณ์ดูนะครับคือผมไม่ได้ไปเช็คจริงๆนะว่ามีใครมาทำบ้างนะครับก็เข้าใจว่ากลุ่มที่เคยทำ BBC ภาคภาษาไทยแต่เดิมนะครับที่ไม่ได้เดินทางกลับมาประเทศไทยยังคงทำงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็กลับมาทำงาน
ค่ะ
หลายๆคนนะครับฟังเสียงก็คุ้นๆกันอยู่คือพูดง่ายๆคือตามตรงแล้วก็คืออดีตคนที่ทำงานในภาคภาษาไทยเนี่ยกลับมาทำงานนะครับแต่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการพิเศษนะครับ
ค่ะ
แค่3 เดือนแล้วก็จะประเมินทุก3 เดือนแล้วดูว่ากระแสตอบรับเป็นยังไงแต่เท่าที่ดูในกระแสตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็ ทาง BBC คล้ายๆว่ามีคนถามมากว่าแล้วทำไมจู่ๆ BBC เปิดภาคภาษาไทยขึ้นมาก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องเหตุการณ์ต้องต่อเนื่องไปถึงสมัยปี 2006 แล้วก็ความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับเสรีภาพของสื่อที่มันเกิดขึ้น แล้วก็รัฐบาลมาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนรัฐบาลคือถ้าผมเห็นเขาสัมภาษณ์วิลเลียมเฮกส์นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศ ในระดับรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่แค่อนุมัติว่า BBC เสนอขอเปิดภาษาอื่นกี่ภาษาส่วนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการกำหนดทิศทางข่าวเป็นเรื่องของ BBC ทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับรัฐบาลอังกฤษครับ
ค่ะ คือก็แสดงว่าสรุปง่ายๆว่า ทางรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณ แล้วก็ทาง BBC กรอบของ BBC World เนี่ยควบคุมเรื่องของรูปแบบในการนำเสนอ
ครับเรื่องเงินงบประมาณนี้อยู่ในกรอบงบประมาณของ BBC อยู่แล้วนะครับไม่ได้ขอเพิ่ม คือถ้าผู้บริหารของ BBC จะเปิดภาษาใหม่ขึ้นมา จะต้องขออนุมัติว่าจะเปิดได้หรือไม่ได้นะครับอาจจะไม่ให้ก็ได้ แต่การเปิดภาษาใหม่ไม่เกี่ยวข้องกับการกำหนดทิศทางของข่าว
อืม
แต่ว่าทางรัฐบาลก็บอกว่าเปิดก็เปิดไปแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเขาไม่เพิ่มให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องไป
อืม
ลดอย่างอื่นลงเพื่อที่จะเจียดเงินมาทำตรงนี้นะครับนี่คือการบริหารจัดการงบประมาณของ BBC
ค่ะ
ถ้าตรงไหนจะทำเพิ่มคุณก็ต้องไปลดหรือว่าไปหาจุดที่เขาจะต้องประหยัดเพื่อที่จะมาทำตรงนี้ผมคิดว่าในระดับขณะนี้โดยสภาพเศรษฐกิจของประเทศอังกฤษเนี่ย คงไม่ได้งบประมาณเพิ่มมาทำ
<laughs> ค่ะ พี่สมชัยมองตายนะคะ
ครับ
ค่ะถามถึงเรื่องการเปิด BBC บน Facebook BBC ไทยในฐานะเป็นอดีตผู้อำนวยการโต๊ะภาษาไทยอะค่ะพอทราบพี่สมชัยทราบเรื่องมาก่อนหรือเปล่าคะ
เขาโทรศัพท์มาแจ้งให้ทราบนะครับประมาณสัก 4-5 วันก่อนที่จะประกาศแล้วก็ขอบอกว่า embargo นะฮะไม่ให้พูดทางสื่อแล้วก็รอให้ทางนั้นเขาเปิดตัวก่อนแล้วถ้าจะพูดเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่า ก็รับปากกันไว้แล้วก็รอดูแล้วก็ปรากฏว่าที่เปิดตัวมาก็เป็นที่รู้สึกเป็นมีเสียงตอบรับค่อนข้างเยอะนะครับ BBC ภาคภาษาไทยเปิด Facebook ขึ้นมาแต่จะน่าสังเกตว่าตอนนี้ทาง BBC เนี่ยเขาจะมีแนวโน้มมาทางด้านโซเชียลมีเดียค่อนข้างมากนะครับ
อืมค่ะอันนี้เคยเกิดขึ้นกับโต๊ะอื่นๆที่เคยถูกปิดไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
ครับคือตอนที่เขาปิดภาคภาษาไทยเมื่อปี 2006 นะครับทางทีมงานของ BBC เองก็พูดก็ชี้แจงกับฝ่ายบริหารว่าน่าจะเปิดเป็นออนไลน์ไว้ก่อนเพื่อจะให้มีความสืบเนื่องเนื่องจากเราก็บอกว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่มีเสถียรภาพทางการเมืองจริงๆ แล้วก็ที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยก็ยังไม่จริงเท่าไหร่นะครับไม่ได้ครบ 100% ก็แต่ทางนั้นเขาตัดงบประมาณแน่นอนชัดเจนก็เลยต้องยอมตามนั้นแล้วก็เลยเลิกล้มความคิดนี้ไป
อืม
แต่ว่าผมคิดว่าสถานการณ์ทางการเมืองในเมืองไทยเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างที่ทาง BBC คิดว่าน่าจะเอาสื่อกลับมาใหม่ทีนี้ในรูปแบบเดิมคงไม่ได้เพราะว่าในยุคนี้ใครจะมาฟังวิทยุแบบนั้นเนี่ยมันคงไม่ค่อยมีมากนะครับแต่ว่าการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นทางออกอีกทางหนึ่งซึ่ง ผลดีอย่างหนึ่งคือไม่ได้ต้องลงทุนมากเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีบุคลากรที่มีความมีทักษะมีความรู้ความสามารถก็เข้ามาทำงานได้ทันทีครับ
ค่ะ ในมุมมองของผู้ที่เคยบริหารโต๊ะภาษาไทยมาก่อนเนี่ยพอเห็นเขาผันจากการออกอากาศทางวิทยุมีเว็บมาเป็นบนโซเชียลมีเดียค่ะคิดว่ามันจะมีข้อดีข้อแตกต่างจากในอดีตที่เคยทำยังไงคะ
ครับโดยเนื้อหาคอนเทนต์จะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับแต่ว่าแพลตฟอร์มมันต่างเพราะว่า พฤติกรรมผู้บริโภคสื่อเปลี่ยนไปเยอะแล้วถ้าดูตัวเลขคนที่ใช้ Facebook ในประเทศไทยเกือบประมาณ22ล้านใช่ไหม Account ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นการเข้าถึงกลุ่มคนเนี่ยจะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ได้กว้างมากกว่าระบบเดิมซึ่งใช้ระบบวิทยุแล้วก็ทาง BBC เองโดยนโยบายโดยภาพรวมแล้วเนี่ยหลายๆภาษาที่เป็นภาษาต่างประเทศที่เคยออกวิทยุเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เลิกเกือบจะเป็นส่วนใหญ่แล้วแล้วก็มาใช้ถ้าไม่ออกไปทางโทรทัศน์ก็จะออกมาทางโซเชียลมีเดีย
อืม
หรือว่าออนไลน์เพราะว่า เทคโนโลยีเปลี่ยนไปเยอะแล้วคนที่รับสารเนี่ยก็เปลี่ยนวิธีการ ใช้สื่อนะครับก็เปลี่ยนไปตามนั้น ถ้าเผื่อว่าเขาไม่ปรับตัวเนี่ยก็จะ กลับเข้าไปสู่สภาพเดิมคือไม่สามารถที่จะเผยแพร่คอนเทนต์ออกมาได้ ได้กว้างขวางการใช้โซเชียลมีเดียครั้งนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย BBC ภาคภาษาไทยเนี่ยมีเสียงตอบรับค่อนข้างมากแล้วก็ได้ยอมเป็นที่ยอมรับนับถือในระดับ ผู้บริหารประเทศด้วยนะครับได้สัมภาษณ์ ผู้กำกับนโยบายของคสช.หลายท่านเหมือนกันที่เวลามีประเด็นที่เขาอยากจะสอบถามก็ทางฝ่ายไทยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ค่ะคือคนก็มองว่าอ่ะอ๋อโอเคเปิด Facebook ง่าย เราจะเปิดสำนักข่าวแบบที่ BBC ทำได้ไหมคือมันมีความต่างกันตรงไหนกับคนทั่วไปที่อยากจะมาเปิดเว็บไซต์ข่าวเปิด Facebook ข่าวอะค่ะ
เปิดคือ ทาง BBC เขาหนึ่งความเป็นมีมาตรฐานนะครับแล้วก็เขาใช้กรอบ จรรยาบรรณที่ประกาศแน่ชัดแล้วก็ มีผลงานที่ปรากฏชัดเป็นที่ยอมรับนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องอีกอันหนึ่งอันที่สองก็คือว่าเนื่องจากสื่อในประเทศไทยยังถูกภาวะการควบคุมอยู่นะครับแม้กระทั่งคำประกาศของคสช. 2-3 ฉบับที่แล้วตอนหลังก็มีการปรับแก้เนี่ยก็แสดงเห็นว่าเสรีภาพสื่อในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ครบ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกอันหนึ่งที่ทาง BBC ก็คิดว่าน่าจะ offer แหล่ง ข้อมูลข่าวสารอีกทางหนึ่งที่ไม่ถูกกฎหมายหรือกฎอัยการศึกควบคุมดูแลซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาพที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ให้เห็นความรู้สึกที่มันเป็นภาพจริงขึ้นมาได้มากกว่าครับ
ค่ะ ตอนนี้นี่คนที่อยู่เบื้องหลังข่าวอะค่ะถ้าจะสามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นกลุ่มไหนหรือเป็นกลุ่มเดิมของ BBC ภาษาไทยเดิมไหมอะค่ะ
เท่าที่ฟังเสียงสัมภาษณ์ดูนะครับคือผมไม่ได้ไปเช็คจริงๆนะว่ามีใครมาทำบ้างนะครับก็เข้าใจว่ากลุ่มที่เคยทำ BBC ภาคภาษาไทยแต่เดิมนะครับที่ไม่ได้เดินทางกลับมาประเทศไทยยังคงทำงานอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็กลับมาทำงาน
ค่ะ
หลายๆคนนะครับฟังเสียงก็คุ้นๆกันอยู่คือพูดง่ายๆคือตามตรงแล้วก็คืออดีตคนที่ทำงานในภาคภาษาไทยเนี่ยกลับมาทำงานนะครับแต่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการพิเศษนะครับ
ค่ะ
แค่3 เดือนแล้วก็จะประเมินทุก3 เดือนแล้วดูว่ากระแสตอบรับเป็นยังไงแต่เท่าที่ดูในกระแสตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็ ทาง BBC คล้ายๆว่ามีคนถามมากว่าแล้วทำไมจู่ๆ BBC เปิดภาคภาษาไทยขึ้นมาก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องเหตุการณ์ต้องต่อเนื่องไปถึงสมัยปี 2006 แล้วก็ความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับเสรีภาพของสื่อที่มันเกิดขึ้น แล้วก็รัฐบาลมาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนรัฐบาลคือถ้าผมเห็นเขาสัมภาษณ์วิลเลียมเฮกส์นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศ ในระดับรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่แค่อนุมัติว่า BBC เสนอขอเปิดภาษาอื่นกี่ภาษาส่วนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการกำหนดทิศทางข่าวเป็นเรื่องของ BBC ทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับรัฐบาลอังกฤษครับ
ค่ะคือก็แสดงว่าสรุปง่ายๆว่า ทางรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณแล้วก็ทาง BBC กรอบของ BBC World เนี่ยควบคุมเรื่องของรูปแบบในการนำเสนอ
ครับเรื่องเงินงบประมาณนี้อยู่ในกรอบงบประมาณของ BBC อยู่แล้วนะครับไม่ได้ขอเพิ่ม คือถ้าผู้บริหารของ BBC จะเปิดภาษาใหม่ขึ้นมา จะต้องขออนุมัติว่าจะเปิดได้หรือไม่ได้นะครับอาจจะไม่ให้ก็ได้แต่การเปิดภาษาใหม่ไม่เกี่ยวข้องกับการกำหนดทิศทางของข่าว
อืม
แต่ว่าทางรัฐบาลก็บอกว่าเปิดก็เปิดไปแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเขาไม่เพิ่มให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปลดอย่างอื่นลงเพื่อที่จะเจียดเงินมาทำตรงนี้นะครับนี่คือการบริหารจัดการงบประมาณของ
อืม
BBC
ค่ะ
ถ้าตรงไหนจะทำเพิ่มคุณก็ต้องไปลดหรือว่าไปหาจุดที่เขาจะต้องประหยัดเพื่อที่จะมาทำตรงนี้ผมคิดว่าในระดับขณะนี้โดยสภาพเศรษฐกิจของประเทศอังกฤษเนี่ย คงไม่ได้งบประมาณเพิ่มมาทำ
<laughs> ค่ะ พี่ก็ยังอยู่ที่นู่นเหรอคะ
ใครนะ
พี่อรรถพลนะคะ
อยู่ก็เมื่อฟังเสียงสัมภาษณ์วินไทยอยู่แบบแมปนะฮะแต่ว่า
อืม
บทสัมภาษณ์หรือบทอะไรพวกนี้มันเป็นทางนู้นที่คนสัมภาษณ์ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเป็นการตัดสินใจทางด้านนโยบายที่เดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้โซเชียลมีเดียเพราะว่าข่าวที่สำคัญที่สุดที่เด่นที่สุดในวันนั้นเนี่ยมันจะโผล่ตรงนี้เอง
ก็มาเต็มไปหมด
เราไม่ต้องไปได้เสียเวลาไปดูแต่ละเว็บแต่ละเว็บเนี่ยเสียเวลามากตรงนี้เข้าแต่นี่เว็บมันมีเรื่องเยอะมากกว่าดูใน Facebook ดูใน Twitter เนี่ยเราถ้าเราแบบไม่มีเวลามากที่ไปนั่งไล่เว็บข่าวเนี่ยมันจะโผล่มาตรงนี้เอง
อืมเป็นประเด็น
และ เป็นเรื่อง Twitter นี่จะเร็วมากมันก็มากันไม่สองสามบรรทัดสองแต่พอเป็นโซเชียลมีเดียเดี๋ยวเข้าไปดูเม้นต์อีกต่อมีคอมเมนต์โต้กันไปโต้กันมาอยู่ในไอ้ข่าวนั้นนะใช่ไหม
ไทม์ไลน์